ตัวอย่างอาหารตามแนวทางโภชนาการเพื่อหยุดความดันโลหิตสูง ข้าวกล้องต้มปลาใส่ขิง คุณค่าทางโภชนาการสำหรับหนึ่งคน พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต ยี่สิบแปดจุดสอง กรัม โปรตีน สิบเอ็ดจุดสาม กรัม ไขมัน สองจุดเจ็ด กรัม แคลเซียม สามสิบเจ็ดจุดแปด มิลลิกรัม โพแทสเซียม สองร้อยเจ็ดสิบจุดสาม มิลลิกรัม โซเดียม สองร้อยสามสิบแปด มิลลิกรัม ใยอาหาร หนึ่งจุดแปด กรัม ส่วนประกอบสำหรับหนึ่งคน ปลากระพงขาวหั่น หนึ่งชิ้น ข้าวกล้องสุก หนึ่งทัพพีครึ่ง ขึ้นฉ่าย หนึ่งต้น ขิงอ่อน หนึ่งช้อนชา ผักชี หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นเล็กน้อย ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนชา วิธีทำ ต้มน้ำใส่หม้อ ตั้งไฟจนเดือด ใส่ปลากระพง รอจนปลาสุก ใส่ข้าวกล้องสุกและขึ้นฉ่าย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ตักใส่ชาม โรยหน้าด้วยผักชี ขิงอ่อน และพริกไทยป่น